ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโมเดล วงปี่พาทย์เครื่องห้าค่ะ มีสมาชิกดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวววิสาเกตมุต
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปานวาดพิเรนกสิการ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุวิชาขันกสิกรรม
สวัสดีครับ ผมนายธนธรเทพพันธ์ สวัสดีครับ ผมนายชาสิทธิ์ปาจิต
สวัสดีครับ ผมนายนครินทร์ ร่องอรุณครับ
และนายธนพงศ์พงษ์เกษตรการค่ะ
วงปี่พาทย์เครื่องห้า โดยทั่วไป วงดนตรีไทยเป็นเครื่องเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วทุกภาคของประเทศ มีอยู่ด้วยกันสามประเภท วงปี่พาทย์วงดนตรีไทยประเภทหนึ่งซึ่งประกอบด้วยเครื่องเป่าคือปี่ผสมกับเครื่องดนตรี ได้แก่ระนาดและฆ้องวงชนิดต่างๆ เป็นหลัก และยังมีเครื่องกำกับจังหวะ เช่น ฉิ่ง ฉาบ กรับ โหม่ง ตะโพน กลองทัด กลองแขก และกลองสองหน้า ปี่พาทย์นี้บางสมัยเรียกว่า พิณพาทย์ วงปี่พาทย์อาจจำแนกประเภทแตกต่างกันไป แต่ที่พอจะรวบรวมได้ทั้งสิ้นมีแปดแบบ วงปี่พาทย์เครื่องห้ามีเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้
ระนาด กลองสองหน้า ปี่ใน ฉิ่ง และฆ้องวงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ